เป็นมากกว่าแค่จอมปีศาจ เรามีโอกาสที่จะเป็นพระเจ้า
ลืมภาพเดิมของสวรรค์ เพราะมันต้องแบบนี้ บริหารยกเครื่องถอดด้าม ด้วยเธอและนายและฉัน เมื่อไปยังเบื้องบน ได้ครองบัลลังก์เทพสมใจ สามนรกอย่างเราจะสร้างสวรรค์ไม่ซ้ำแบบใคร เก็บกวาดธรรมเนียมโบราณนานาเสกสรรเป็นสิ่งใหม่ จะมีหอคอยแข็งแรงซุ้มประตูฝังมุกเหลื่อมพราย เมื่อไปยังเบื้องบน ดินแดนสวรรค์สัญญา วิญญาณนับแสนหมื่นล้านให้ได้บัญชามาพร้อมหน้า เราตัวเป้งนรกถึงคราก็ควรขยายไม้จงตรอง ได้เวลารวมสวรรค์นรกฉกฉวยมาครอบครอง ลองดูสิถ้าฝันเป็นจริงเมื่อใด
รวมฝันเปียกด้วย
ใช่ รวมด้วยลองดูจะทำอะไรได้มากมาย
รัฐสภาไหม
ใช่ เมื่อมวลเทวดาพากันยอมศิโรราบ
ฉันขอเอากับเทวดาร้านๆได้ป่ะ
ปีกมาตัดเป็นชุดดูสักที
และที่โคตรดี
เจ้าหญิงจอมงั่งมันได้เปิดทาง
ให้เหล่าเทพดอกทองต้องโดนสะสาง
เป็นเทพเมื่อใดจะบอกไปดังๆ ไอ้พวกที่สบประมาทกูไว้หมดเวลาแล้วรู้ไหม จะจับขังและฆ่าจนดิ้นพล่านทรมานมึงให้สะใจ เมื่อไปยังเบื้องบน อาณาจักรเทพแสงเรืองาม ไม่ต้องไปตบตีกับพวกวิญญาณ ก้าวสู่ฝันบนบันไดทองอร่าม จอมปีศาจนรกเทียบกันกับพระเจ้าใครเล่าน่าบูชา
อยู่ในแดนสวรรค์มันเลิศจะตาย
เราจะไปป่ามันให้ต้องชดใช้
จะครองทั้งฟ้าไปทั่วทุกชั้นเมื่อฉั
และฉัน
ถึงบนนั้น
โดนกูแน่